โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ทุกคนครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับครับวันนี้เกมรถถัง โอเคโอเคโอเคข้าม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 เถอะ อยากไม่อยากเป็นมูแล้วเอ้ย ออกไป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  อยู่มากับรถไหมนะ ไม่ธรรมดานะ ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ย โปร มาทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะคลิปที่แล้วนะ เอาเฮ้ยแม่งสองข้ามสามหนึ่ง โอ้นายจะบีปั๊มพันบียังหายังปีข้างไป โอ้ตายแล้วตายแล้ว
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
ถังข้าศึกเสียหายเหรอ จะเกี่ยวอะไรกับฉันเหรอเว้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเหรอวะ
เจาะเกราะรถถังข้าศึก
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าศึกถูกยิง เราตอกฝาโลงมันแน่
โดนตอกฝาโลงมันแน่ ลงตอกฝาโลงมันแน่ โอ๊ยเออเออเดี๋ยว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 นี่มันแรง ไอ้นี่มันแรง ไอ้นี่มันแรง
ยิงเข้าเต็ม
อมรีจันทรา
เข้าเต็ม
คู่แข่งตัวฉกาจของผมก็คืออีปาลิเกอร์ อยากจะเล่นพอได้ อยากจะเล่นพอได้ สมาธิพอได้ ตายก็ตายก็พอ แค่เพียงแค่คำว่าเรา ตัวตนและคงไม่ใช่ โอ้ยอย่าเสือกอย่าเสือก เอาไป คำว่าเรา คงไม่มีตัวตนและคงไม่ใช่
ข้าศึกถูกยิง เรายิงเข้าเต็ม
เพียงแค่คำว่าเรา
ข้าศึกสภาพจากการรบ กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เด็ดเด็ดทุกคนเด็ดเด็ด
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน เข้าเป้าแล้ว เราแค่สะกิดมันเอง
เราแค่สะกิดมันเอง
เกราะข้าศึกถูกทำลาย รถถังเสียหาย เรายิงเข้าเต็มๆ นัดนั้นเข้าเต็มๆ เข้าเป้าแล้ว
ชนะ เปิดศึก
ถูกทำลาย หาเป้าหมายให้เราด้วย
ภารกิจสำเร็จแล้ว กับรถถัง <laughs> 80 คันในลายมาใช้ ไปเริ่มต่อ ต่อไปมันก็ใช้รถคันเดิมนี่แหละ อิดมาติมาลีรัสเซีย มา สี่ สาม สอง เพื่อนจะวางจะเอาเฮ้ย เมื่อกี้มือลั่นเพื่อน มือลั่น เออ มือลั่น มือลั่น คงเหลือแค่คำว่าเรา ว่าแล้ว สามสี่ ได้หนึ่งตัวแล้ว แปลกๆ ช่างมันเถอะ ถ้าเธอไปกับเขา เหลือเพียงแค่คำว่าเรา ไม่ทนแล้วคงอยู่ไป เราช่างมันกันเถอะ เราไปแล้ว ต่อไปกำจัดรถถังตัวก่อนเถอะ
ข้าศึกถูกยิง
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 เฮ้ย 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 มันจะชนะด้วยการยึดป้อมปราการไว้แน่ๆ
ถูกยิง กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ถ้าเป็นอย่างนี้ งานยึดฐานก็ยากละสิ ยึดฐานก็ยากละสิ เราเป็นศัตรูอยู่ เราเป็นโอกาสดี
ยิงเข้าเต็ม เข้าเป้าแล้ว เรายิงเข้าเต็ม
มันตายแน่ทุกคน มันตายแน่ เอาเสีย เป็นรถเปล่าๆ นี่เนี่ย
กระสุนสะท้อนกลับ นัดนั้นเด้งออก โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
มึงคิดว่ากูไม่อยู่ในสายตามึงเลยหรือไง
ข้าศึกถูกยิง
มึงคิดว่ามึงเก่ง
ยิงได้เยี่ยมมาก รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว ตีนตะขาบถูกยิง ยิงเข้าจังๆข้าศึกถูกยิง
ฮะ ใช่การยึดฐาน แต่มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะไปแล้วดีกว่า ไปกำจัดมันต่อดีกว่าว่าเฮ้ย ว่าเรา จะต้องเลิกพวกนี้ครับเพื่อน
เรายิงเข้าเต็มเต็ม เรายิงเข้าเต็มเต็ม
ซอมบี้เหรอ ซอมบี้มันไม่น้อยเราแล้วเพื่อนนะ ไอ้ฝนตกอีกอ่ะอย่างนี้
กระสุนเจาะเกราะรถ
ไป
ถังข้าศึกถูกทำลาย
ไปยึดฐานต่อ โอเคแค่นี้ก่อนแหละ เพราะว่าผมให้ความน่าเบื่อผมจะเอาเกมต่อ